ซื้อคือเก่าคนเคยซื้อ
กราบสวัสดีครับประพูนกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
กลับมาไปนำหาในโรงเรียนผลว่าสิมาติดตามเอา
สวัสดีค่ะป้าพงค่ะ
เลขวิ่งประพูนช่วงที่พอเที่ยงก่อนจะหยุดนั่นเขาต่อกันสองงวดสามงวดเลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่บ่ค่อยถืองวดนี้ก็เลยจะมาขอเลขวิ่งอีก แต่ว่าผมมีความฝัน ก็เลยเอาจะเอาไปฝากพี่ตอนน้องนะครับ ผมเนาะ
บ่มี ว่ามันหลุดก็บ่ค่อยเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดนี่นี่ก็
ตั้งแต่ผมบ่มาเอาน่ะบ่ป่า
แม่นบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดไปมันหลุดบ่
มันหลุด
อืม
มันหลุดก็เลยเศร้าก็เฉย
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งอีกหามันมาอีกมันโดนแล้ว
ก็ก็งวดนี้ก็ คิดแล้วก็ว่ามันได้แปดแล้ว มันสิมาบนมาล่างบ่ฮู้
เลขวิ่งบ่ครับนี่
วิ่งแปด
แต่ว่าเลขดับดับอยู่อยู่หัวนี่มันดับศูนย์ล่างดับศูนย์
ดับ ล่างดับศูนย์ศูนย์นี่บ่มีมามาบ่ได้
แม่น เฉพาะล่างเลย
อืมแต่ว่าเลขเลขดับนี่หลายงวดแล้วบ่บ่มาแม่นบ่ป้าเฮ็ดไว้
ก็ย้อนมันดับแล้วบางหัน
อืม เฉพาะล่างเด้อครับ ดับศูนย์แต่ว่าให้วิ่งนี่วิ่งแปด
ล่างดับ
เลขเมื่อยเลขแลนแปดเด้อครับท่านผู้ชมเอาเอาความฝันบัดนี้
ศูนย์ แปด แปดจักบนจักล่างเด้อวิ่งก็ได้มันมาทุกอย่างอรรถ
มันสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างอืม
วิ่งแปด
แม่
แมน
ดับศูนย์
วิ่งแปดดับศูนย์ล่าง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเลขดับ
อันนี้ดับล่าง
โอ้ครับครับ
ดับดับล่างเลย
มันจะดับแต่ละ ล่าง แต่ว่ามันอาจจะมาบนได้ศูนย์
ดับ
ครับ
แต่ว่าแปดนี่ให้วิ่งทั้งบนทั้งล่าง
ล่างเลย
มันจะมาสิมาบนมาล่างโมโห
ครับ
แปดนี่มันมองหัน
อืม วันนี้ความฝันในป่าฝันว่าจังไดก่อน
ฝัน
ได้ยินอยู่ได้ว่าห่อแตกตุ่มๆกันอยู่
ฝันว่าได้ขี่ช้าง
ฝันว่าได้ขี่ช้าง
ขี่กับลูกสาวล่ะขี่กับน้องหนึ่ง
อ๋อขี่กับน้องนิ่ม
ตอนนั้นตีเก่าหนึ่งสร้างมันสร้างสร้างแม่ลูก
สร้างแม่ลูก
แม่สร้างแม่สร้างแม่กับลูกฉันตีเก่าหนึ่ง
สร้างน้อย อ๋อถ้า
ฝัน
แต่ว่าขี่สองคนเนี่ยก็แล้วแต่สิตีเอา
อืมครับ
เคยได้ยินไผนอตีสร้างเอ้า
โอ้ลูกกูอุ้ยก็นำมาถือหัวเนาะโอ้
เอา
ฝันเห็นช้างแม่ลูกอ่อนช้างแม่ลูก
สร้างแม่ลูกล่ะ
โอ้ช้างแม่ลูกครับผม
อันนี้เลขตำรวจ
ขี่ ได้ขี่พร้อม
ได้ขี่อีก
ขี่กับลูกสาว
อื
นั่งเฮียงกัน
ม
ครับ
ลูกสาวผู้หญิงเนี่ยโนนิ่มฉันตีฝันเห็นโนนิ่มมันสิมักสิมาหนึ่ง
หนึ่ง
ฉันก็ตีสี่เก้าหนึ่ง
สี่
ตีตี
อืม
เก้าหนึ่ง
สันเป็นผู้หญิง
ถ้าสามตัวสามตัวตีเป็นสี่เก้าหนึ่ง
ครับ
แม่น
ครับ
อืม
ถ้ามันสิขึ้นก็อาจจะเป็นกับสองไปจังสันนะ
บ่เกินนี้
ถ้ามันสิขึ้น
เก้าหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
แต่ว่าสามตัวนี้เป็นสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสองนี่สิครับท่านผู้ชม
แม่นสักตีของสันสันนี่ล่ะ
อืม ฝันเห็นสร้าง
มันก็ตีถืออยู่ได้ล่ะงวดเจ็ดแปดก็ตีเอาเนี่ย
สร้าง สร้างแม่ลูกที่บ่ป่า
แม่สร้างสร้างมีแม่กับลูกมันมาแล้วก็ขี่กับลูก
ป้าประพูนนี่ขี่กับน้องนิ่ม
แม่นขี่กับน้องนี่
อืม
แต่ลอง
ขี่ไปไสล่ะป้า
บ่ฮู้คือกันหากฝันว่าได้ขี่
บ่แม่นว่าออกไปหัวไปสวนไปเที่ยวจั่งซี้บ่แม่นบ่แต่ว่าฝันแต่ว่ารู้จักแต่ว่าได้ไปขี่
ก็ขี่ บ่บ่บ่ แต่ว่าได้ขี่เออ
ฮ้วย
ปกติก็สิย้านช้างอยู่แล้วก็
อื
ก็ยังได้ไปขี่มัน
ม
นั่งเรียงกัน
แต่ก่อนเคยได้ยินแม่ไพตั่วเพิ่นฝันว่าเห็นช้างมันออกงวดนั้นมันออกอิหยังน้อเจ็ดเก้าบ่เพิ่นว่าช้างอิหยังนี่ล่ะประมาณจั่งใดนี่ล่ะพอเที่ยงก็จำบ่ได้
เจ็ดเก้าหรือแปดเก้าตะกี้เพิ่นตีใส่อายุแม่เพิ่น
เออสิแม่นบ่จักพอเที่ยงก็จำบ่ได้
เพิ่นถืออยู่ได้งวดนั้นเพิ่นถืออยู่ได้แม่ไพ่
แต่ว่าของป้านี่ตี
แต่พอเทื่องไปฉันก็บ่ค่อยถือได้ถืองวดเดียวแต่เจ็ดแปด
บ่ อืม
แต่ว่าถือ
เพิ่นได้ยินว่าโฮตึงๆอยู่ซั่น
ก็ก็ก็ถืองวดเดียวเท่านั้นก็หายไปมันเป็นจังบุญบุญหล่นทับซื่อๆ
บ่ อืม
ครับ
เอาเอาเลขวิ่งไหมก็ป้าเลขวิ่งอิหยังก่องวดนี้
วิ่งบนนี่วิ่งแปดลองเบิ่งเด้อ
เลขวิ่งให้วิ่ง
พิจารณาเบิ่งให้เพื่อเป็นแนวทางซื่อ
วิ่งแปด
มันมากก็คือมากมันบ่มากก็คือ
วิ่งแปดบ่ป้า
วิ่งแปดบน
บนแปดแต่ว่ามันบ่แน่ลางเทื่อก็มาล่างได้คือกันแม่นบ่
แม่น มันก็มาอยู่เท่านั้น
อืม
เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่หนึ่งสองมันบ่ได้เห็นบ่
แต่ว่าเลขดับนี่ดับดับตัวใดก็ดับ
<laughs> ดับศูนย์ล่างลองเบิ่ง
เลขดับนี่บ่ทันได้พลาดจักเทื่อแม่นบ่ป้า
เออแต่ว่าแต่ว่าสูตรนี่มันมีหลายสูตรนะสูตรใดมันดับฉันก็ถิ่มไปเอาสูตรใหม่มาเรื่อยๆสูตรนี้ยังบ่ทันดับปีนี้
ครับ ถ้า อืม
โอ้ยังบ่ทันมา
ยังบ่ทันได้มา
ยังบ่ทันได้มาเลขดับ
คันเราว่าดับนี่คือบ่มาเลย
แม่นก็ลองเบิ่งคันติดศูนย์ฉันสิบ่ซื้อเด้เห็นบ่ฉันบ่ถืออื้อ
อืม เป็นเลขล่างครับผม เป็นหยังคือสิบ่ถูก
มันดับบ่อยู่นั่นแหละเนาะสูตรใหม่แต่ว่าสูตรนี้แต่แต่ทวนหลังเบิ่งมันบ่ทันบ่ทันมาจักเทื่ออยู่
บ่ บ่ทันพลาด
แม่น
คือว่าบ่มาก็คือว่าบ่มันก็บ่มาอีหลี
มันบ่มา
อืมครับท่านผู้ชม
ก็ลองเบิ่งผู้ใด
เออดับศูนย์
เฉพาะล่างนะแต่แต่กี้มันมันดับล่างบนเนาะ
ล่าง ครับ
แต่ฉันแต่ฉันบอกพ่อเทืองแต่กี้นะมันสิเป็นล่างบนแต่แต่มันก็มันหลุดนะมันช่วงนั้นมันมันหลุดฉันก็เลยมามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมันนี่มันเลขล่างโดยเฉพาะ
แม่น อืม
ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทบทวนนำอันตัวเก่าเบิ่งย้อนหลังเบิ่งมันมันบ่ทันมาอยู่
อืม
มันดับอยู่ของเขาอยู่ติดล่างศูนย์ฉันสิบ่ซื้อเลยได้ก็ฉันสิบ่ถือว่างั้น
<laughs>
เขาไม่ด้วย
ติดล่าง
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเว้าสู่ฟังนี่เพิ่นมีพญาตอมาอยู่ในกกม่วงนี่
ครับ อ๋อ
ฉันเลยขอเอา
ขออนุญาตต่อ
มันแต่งขันห้าขันแปด
เห็นจังไดบัดนี้
แต่งขันห้าขันแปดจุดธูปเอาคักๆแล้ว จุดธูปเสียงโชค
บ่เวลาเฮาได้เฮาได้จังได
ก็ได้น้ำธูปก็ยังวะ
โอ
ขอจุดธูปเอา
้ จดธูปตัวเลข
ฝันมันก็เข้า
ธูปเสี่ยงโชค
ธูปเสียงโชค
อืม
เข้าสี่โตพุ่นแล้ว
ฝันกะ
โอ้โอ้เข้าสามโตพุ่นแล้ว
เข้าสามตัวตรงๆเลย
แม่น
โอ
ได้แต่สองโต้
ย
บ่ซื้อมีคนมาทวงว่าจะซื้อต่อสามโตบ่แม่นเงินเฮาดอกเพิ่นว่าโอ้
โอ้ โอ้มันได้สามตัวอยู่ว่าแต่คนท่วงหันเสือแค่สองตัว
แม่น สี่เจ็ด อืมสี่เจ็ดแปด้
โอ ย
เขา
ครับ
เนาะ
มาตวง
ผู้ใดล่ะมาท่วง
มีอยู่ผู้มาทวง
เป็นแต่ฟังจะนองไว้ <laughs> มาท่วง
เลขออกมาแล้วเห็นทอผมมือแล้วประท้วง้
โอ ยเนาะผู้สิได้ก็สิ
ก็ว่า อย่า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 ซื้อทอสามโตบ่แม่นเงินเฮาดอกมันสิบ่ได้ใช้เงินเขาว่าเจ้าของก็ย้านล่ะเนาะ
โอ้ ครับ
อืม
มันสิเป็นทุกขลาภเพิ่น
อื
ครับ
ว่าจั่งซี้นะก็เลยบ่ซื้อก็
ม แล้วงวดนี้บ่ได้จุดบ่งวดนี้
มันบ่มีสิไปจุดไสล่ะ
เอ้าไปแล้วบ่
ไปแล้ว
อ๋อมาให้โชคงวดเดียวก็
ได้งวดเดียวไปเลยก็บ่เข้าจักเทื่อบัดนี้เลขบ่ถูกจักเทื่อ
<laughs> มา มาให้งวดเดียวก็ไปเลยครับท่านผู้ชม
มันมันใหญ่น่ะมันอยู่ในหันมันสิอยู่ในไม้ ไม้อันงามันผ่านกันสินะ
ครับ
บัดนี้มื้อนั้นลมแห้ง
อืม
ลมมันแห้งมันงาไม้จีกจังซี่สิล่ะมันอ่อนลงนี่อยู่ต่ำๆได้
อ๋อ
ตั้งซ้ำพี่ล่ะ มันแตกที่ล่ะมันว่าแต่เฮาเฮ็ดมันใส่บักนุ่นบ่สองแม่
เออ
นี่มึงว่าบอกว่ามาอยู่นำกันอย่าอย่าทำลายกันได้ก็ทำลายอ้อมอ้อมเลยแล้วอยู่
<laughs>
อยู่บ่
ครับ
โอ้
ใส่นู่นแล้วคำๆนะหั่นโอ้
เอามาขัวเลยแม่นบ่
ย เอ้ย
โอ้ย
แม่แม่อย่าไปเฮือนเด้อตอแตกว่าซั่นอยู่เฮือนยายนี่
ครับ
ตอแตกว่าซั่น โอ้ยหัวกันสิตาย
เอาย้ำตัวเลขอย่างนี้ป้า
ก็เลขก็มีแต่เลขวิ่งวิ่งแปดบน
ครับวิ่งแปดบน
ดับล่างศูนย์ลองลองเบิ่ง
ดับล่างศูนย์
ครับ
เพื่อเป็น
ถ้าเลขเลขความฝัน
ฝัน ฝันกับฝันเห็นสร้างสติเก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งแต่ถ้าสามตั่ว
สี สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
ลองเบิ่งเพราะว่าได้ขี่กับลูกสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสามบ่บ่แม่นได้ขี่ สองคนได้ขี่สามคน
เนี่ยไม่ว่าขี่เก้าสองตะกี้
หลง หลงสี่ขี่ขี่สองคนกับน้อง
อ๋อไอ้มินเขียนไหม เปลี่ยนเป็นเลขสาม
น้องคนหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสามครับท่านผู้ชม
ลองเบิ่ง
<coughs> ครับผมสี่เก้าหนึ่งโอ้สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสามนะครับผมเนาะ
สี่ สี่เก้าสาม
เอาเอาไปให้ประพุ่น
ตีตีจะมีแต่ผู้หญิงขี่นะเลย
โอ้
ครับ
ตีเป็นสี่
ครับ ๆ ๆ
โอ้เสียงแหบไปแล้วครับไม่ได้กินอันนี้เอาถือให้
เอาลองเบิ่งเด้อ เพื่อเป็นแนวทางมากก็ให้
ถือให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอให้เบิ่งแหน่
คือคือว่าถือกันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นแนวทางซื่อๆ
ครับ
ครับผม
ให้เป็นแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชม
จ้ะ ลองเบิ่ง
ถ้าเลขเมื่อยเลขแล่นนี่เพิ่นให้วิ่งบนครับผมแปดถ้าเลขดับล่างศูนย์นี่บ่มาแน่นอนประพูนว่า ตามสูตรคำนวณของเพิ่น
ศูนย์มันยังยังยังบ่ทันมาจักเทื่อล่าง
เลขสามตัวเลขความฝันฝันว่าได้ขี่ช้างครับผมกับลูกกับเต้ากับน้อง
ศูนย์ศูนย์ดับล่าง
นี่สิครับผม
ตีสามคนก็ตี
ก็เลยตีให้เป็นสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสาม
เก้าสาม เพราะว่าตีเห็นโน่นนี่มันมักมาหนึ่ง
อื
ครับ
ม ครับผม
หนึ่งหนึ่งเป็นจั่งใดครับคุณแม่ คู่กัน บ่มักบ่ครับ
อืม
ครับบ่เป็นหยัง
ก็แล้วแต่ไผสิพิจารณา
<laughs>
ครับ
เอา ถ้าเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นตีแม่น
เพิ่น
ก็ให้เพิ่นตีเบิ่งดิ
ครับ
ไก่เพิ่นมาลองตีเบิ่งเนาะป้าเนาะ
ครับ
เพื่อว่ามีเพิ่นเคยฝันเกี่ยวกับจังซี่แล้วเพิ่นตีได้เนาะ
แม่น
บ่ว่ากันครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งตีเอาเบิ่งนำกันครับผมเนาะท่านใดตีได้
ฝัน ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ
ครับ
เพื่อมันเข้า
ผู้ใดตีได้ตัวใดก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับท่านผู้ชมอ้าวพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งวิ่งบนแปดครับผมเลขดับล่างก็คือศูนย์บ่มาแน่นอนเลขล่างนี่ครับผมสามตัวเลขความฝันกับสี่เก้าหนึ่ง
แม่น เลขมันก็มี มีเข้าไม่โหลด
สี่เก้าสามครับผมเนาะเอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับถูกหวยไล่เบอร์กันสุขทุกคน
ผู้ใดมักก็รูด
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ